ใจที่สายลมพัด ดันในความร้อน
ร้อนร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
สวัสดีครับ
因为那天。
วันนี้ Easy ที่มาอัปเดตน้องแพทริกน้องนายนะฮะ ใน Vlog ของ Chuang 2021 นะฮะ อันนี้ น้องนายกับแพทริกเข้ามาชวนเพื่อนๆเล่นประเพณีไทยนะครับ ก็คือสงกรานต์ ซึ่งน้องนายเขาไปอธิบายให้ฟังว่าเป็นเทศกาลฉลองอะไรของ ปีใหม่เหมือนของไทยนะฮะแล้วก็ชวนเพื่อนๆเล่นนะฮะเพื่อนๆก็ตื่นเต้นนะฮะอยากลองเล่นดูเห็นมีปืนมีดอกไม้อะไรครบเลยนะฮะ ซึ่งน่าสนุกมากทางนายก็แจกดอกไม้ให้ อ๋อสองพี่น้องนี่ก็ชวนเพื่อนๆเล่นเพื่อนๆก็ ดูชอบ สองคนนี้นะครับดูเขา friendly หรือว่าเข้ากับเพื่อนๆได้ทุกคนนะฮะ อันนี้แอบยิงซุ่ม เล่นกันนะ ก็วิ่งไล่ยิงกันนะฮะ ดูสองหนุ่มนี้ก็ดูคึกคักแล้วก็ดูหน้าตาสดใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีความสุขนะที่อยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะฮะกำลังตามฝันเนี่ยใกล้จะเรามาลุ้นกันว่าสองหนุ่มนี้ เขาจะทำฝันได้หรือเปล่านะครับก็ นะครับพอเล่นวิ่งไล่มันอย่างเพลิดเพลินนะฮะ <laughs> น้องนายโดนเพื่อนลุมยิงนะฮะ พอเสร็จนะฮะ ทุกคนก็ดู happy enjoy มากนะครับ น้องนายก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเล่นน้ำด้วยกันนะฮะ
好玩吗？享受吗？我在享受，非常感谢你们跟我玩。
แล้วเขาก็อยากชวนเพื่อนๆเนี่ยไปเล่น
去泰国玩这个，
ที่ไทยด้วยนะครับเขาบอกวันนี้ก็เป้าหมายความสำเร็จแล้วที่ได้เล่นแล้วก็ชวนเพื่อนๆสนุกแล้วก็อยาก
因为我更今天我很喜欢，
มีโอกาสก็
我开启了我的，
ให้เพื่อนๆไปเล่นที่ไทยแล้วก็
真的完成了所有的东西。我来到中国玩水果，我知道很多了这个。
เขาก็บอกวันนี้ภารกิจของเขาก็คือ <laughs> เขาได้รู้จักวัฒนธรรมจีนแล้วก็บอกวัฒนธรรมแก่เพื่อนๆไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู
国文化的魅力。今天我的节日是我们的
เขาบอกเขามีความสุขแล้วก็
泰国的
อยากให้ทุกคน
传统节日，然后我很
รู้จักวัฒนธรรมของเราแล้วก็ดูเขาท่าถ่ายรูปของน้องนายนะ
可以有更多人知道我们的文化。
<laughs> หล่อไหมครับเขาบอก
今天我哎吗？
น่ารักมากนะครับน้องนาย แล้วก็อันนี้แอดมีคลิปอีกอันนึงน่ารักมากซึ่ง นายก็เข้ามาสอนเพื่อน <laughs> ร้องเพลง ไทยนะฮะซึ่งเพลงที่จะสอนนั้นคือเป็นเพลงสนุกที่ส่วนใหญ่คนไทยรู้จักแล้วก็ สามารถเหมือนอัดรายการวิทยุแล้วก็เพื่อนเปิดวิทยุก็จะได้ยินสองคนนี้ร้องนะฮะ เขาเริ่มนะครับเพลงอะไรเอ่ยไก่ย่างถูกเผานะโอ้โห สนุกสนานร้องชัดด้วยนะครับ เพื่อนคนจีนก็ร้องชัดดูทำท่าทำทาง เหมือนมากนะครับ ดูสนุกมาก ดูท่าทางจะชอบเลยนะ นี่ โอ้โห สุดยอดนะ เสียงเพิ่งฝึกร้องไม่นานแล้วร้องชัดด้วย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะ เพลง จำชื่อเพลงไม่ได้นะ สายลมพัดอะไรนะฮะ ทุกเพื่อนๆได้ยินนะทางวิทยุก็ ชอบนะครับเขาร้องเพลงเพราะ ทุกคนชอบใจเพลงไทยนะฮะ เดี๋ยวทุกคนสนุกไปด้วยกับการฟัง แล้วเพื่อนเขาเพิ่งหัดร้องดูสามารถออกเสียงเพลงไทยได้โอ้โห ต้องชื่นชมน้องนายสอนเพื่อนๆได้ดีแล้วก็ <laughs> สอนทั้งประเพณีไทยแล้วก็เพลงไทยด้วยนะครับ โหตอนนี้ทั้ง แพทริค นายแล้วก็ เนเน่ทุกคนนี่ไปเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีไทยได้ดีนะ คนจีนก็ชอบคนไทยมากขึ้นแล้วก็เชียร์ สามคนนี้มากเลยนะครับ ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามไว้รอคลิปต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ